นะครับขึ้นดูนักกีฬาของท่านด้วยนะครับผม
พี่เลี้ยงใจเย็นนะพี่เลี้ยงใจเย็นครับ พี่เลี้ยงใจเย็นครับพี่เลี้ยงใจเย็นครับ กรรมการครับดูพี่เลี้ยงด้วยครับ
เอาละครับกรรมการครับผม กรรมการดูนักมวยด้วยครับเข้ามุมนะครับเข้ามุมคู่ต่อสู้นะครับมุมใครมุมมานะครับ
เดี๋ยวครับนักมวยมุมแดงทำไมรู้สึกแปลกๆจังเลยครับ
เอาเดี๋ยวครับเดี๋ยว
สู้เขานะไปทำให้เต็มที่ ผมเชียร์คุณเสมอ พอ
เชิญนักกีฬากลางเวทีครับ
ตอนนี้ก็นักมวยไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยนะผมพี่เลี้ยงลงจากเวทีนะครับ กรรมการครับ ยกที่หนึ่งครับผมเริ่มได้ เดี๋ยววสัน โอ้ ผมลืมพิตตี้
กรรมการสาขาคลองถมเหรอครับ
เอาพิตตี้สาวสวยครับผม
ดนตรี music ยกที่หนึ่ง แต่จะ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 จังอ่ะจึ๊จึงปุ๊บจึ๊จึงปุ๊บอันแช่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  จึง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 
ก็สวัสดีแฟนๆที่อยู่ทางบ้านครับผมตอนนี้ ยกที่หนึ่งเริ่มครับผม ฝ่ายแดงครับผมนุกธนดลสิทธิ์สอสิงห์ครับผมพี่เลี้ยงปลายปลายโอดิโอ ฝ่ายน้ำเงินโยชิ สิทธิ์เจป๋องแปง พิฆาตราชนาวีลุ่มน้ำโขง มาคนเดียวครับผมวันนี้เริ่มครับผมฝ่ายแดง ตะการหมัดไม่ขาดครับผมฝ่ายน้ำเงินต่อยโอ้โหพี่เลี้ยงทั้งสองเข้มกันมาฝ่ายแดงโดนกระทำหนักครับผมเตะเข้า
ครับ
หน้าแข้งซ้ายฝ่ายแดงสวนด้วยหมัดขวาหมัดขวายาวไป
เหมือนกันนะครับ
ไว้แล้วโอ้โห ตอนนี้ ฟันปลอมหลุดไปครับผมฝ่ายแดงนะครับผม
แล้วมีแต่ฟันยางหรือเปล่าครับ
ฟันยางครับฟันยางครับผมฝ่ายน้ำเงินตั้งการรับหมัดฝ่ายแดงเตะเข้าที่ลำตัวเตะเข้าที่ลำตัวโอ้โหตอนนี้
แดงเตะขวา